สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคม 2565 นะคะ โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย วันนี้หวยออกแล้วนะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของตัวเองให้ฟังนะคะ ดร.แต๋วฝันเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมนี่แหละ ฝันมานานแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้เล่านะคะ วันนี้ก็เลยจะมาขอเล่าเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้อยู่ที่บ้านนอกนะคะ ดร.แต๋วก็อยู่ที่บ้านนอก เดี๋ยวจะไปถ่ายสถานที่ที่บ้านนอกให้ดูนะคะ ว่าดร.แต๋วฝันว่าอยู่ตรงไหนนะคะความฝันของดร.แต๋วเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือว่า สมัยก่อนเป็นบ้านสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนเนี้ยก็จะมีรั้วตรงนี้นะคะ มีรั้วแล้วก็มีประตูเข้ามามีรั้วนะคะ และอันนี้ก็คือปิดบ้านตรงนี้จะเป็นบ้านพี่ต๋องนะคะอันนี้เป็นบ้านนอกก็มีรั้วตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นต้นมะขาม พอต้นมะขามปุ๊บที่พอเปิดรั้วมาก็จะเป็นส้วมเลยนะคะ บ้านดร.แต๋วเป็นมีส้วมอยู่หน้าบ้านนะคะ <laughs> มีส้วมอยู่หน้าบ้านแล้วทีนี้ในฝันก็คือดร.แต๋วเข้าส้วมนะคะ เป็นส้วมสังกะสีเป็นสังกะสีนะคะ แม่ทำสังกะสีไว้ล้อมรั้วไว้เรียบร้อย แล้วก็ ล้อมส้วมนะเป็นเรียบร้อย แล้วก็หลังจากนั้นดร.แต๋วก็เข้าไปในส้วมนะคะ แล้วก็มันมีรูช่องมันมีช่องประมาณสี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วก็มีพี่วินน่ะเป็นสามีของพี่แต๋วนะคะ พี่แต๋วอยู่ใกล้ๆบ้านโน้นนั่นแหละ พี่แต๋วก็พี่วินก็มามองด้อมๆมามองแถวๆนี้ดร.แต๋วก็ถามว่าใครมาทำอะไรได้ยินเสียงแม่ประทวนบอกว่าแม่ประทวนบอกว่าเขาจะมาทำส้วมสักประเดี๋ยวปุ๊บเนี่ยในส้วมเนี้ยไม่มีคอห่านนะคะ มีแต่ปูนมีแต่ปูนแล้วก็เหมือนมี หลุมๆนิดนึงแล้วก็มีน้ำไหลๆนิดนึงนะในส้วมนะก็พอหลังจากนั้นก็เห็นพี่วินเนี่ยมาขุดทำส้วมนะคะ แบบเหมือนกับว่าจะมาทำเกอะเขาเรียกว่า เป็นเหมือนเอา อุจจาระเนี่ยมา ถ่ายจากตรงเนี้ยมาไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือเหมือนแบบจะล้างส้วมแบบนั้นนะคะสักอันนี้คือบ้านดร.แต๋วนะคะ บ้านสมัยก่อนก็คือบ้านเลขที่2หมู่3ไอ้บ้านเลขที่2หมู่9ตำบลย่านมัสซีแต่พอหลังจากนั้นก็ยกฐานะเป็นตำบลสัตทะเลก็คือได้บ้านเลขที่2หมู่3เวลาฝันเห็นบ้านเล็กเห็นบ้านเก่านะคะมักหวยมักจะออกนะคะ ออกตลอดเลยนะคะ ไม่แทบจะไม่ผิดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าฝันเห็นแม่ก็แทบจะไม่พลาดเลยนะคะ เมื่อคราวที่แล้วก็แม่ประทวนเหมือนกันเลยนะคะ แม่ประทวนคือ เสียชีวิตวันที่ 10 ตุลา 2552 เผาวันที่ 14 ตุลา 2552 แม่อายุ 71 นะคะ แล้วก็แม่เกิดวันที่ 4 พฤษภา 2582 นะคะ เมื่องวดที่แล้วหวยออก 1417 นะคะ ก็จะออกเกี่ยวกับแม่ประทวนนะคะ แล้วงวดนี้ดร.แต๋วก็เลยยังมีเลข 82 ที่ยังต้องการนะคะ ยังชอบอยู่นะคะ ชอบมากๆเลยนะคะสำนวนไทยเลยนะคะ สำนวนไทยก็คือมีลูกสาวเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้านนะคะเป็นสำนวนไทยนะคะ เป็นสำนวนไทยที่เขาบอกในงานพอมีส้วมหน้าบ้านปุ๊บฝันอันนี้จะเกี่ยวกับส้วม แต่ถ้าวันส้วมเนี่ยวันส้วมก็คือวันที่ 19 ถ้ามีลูกสาวเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้านถ้าลูกสาวทำดีนะคะก็ส้วมก็เหมือนสะอาดแบบนั้นนะคะชาวบ้านก็ไม่นินทาประมาณนั้นแล้วทีนี้ลูกสาวกับส้วมเนี่ยคู่กันเลยนะคะเพราะว่าลูกสาวเนี่ยเขาหมายถึงส้วมนะคะส้วมหมายถึงลูกสาวแบบนั้นนะคะแล้วก็ในส้วมนั้นนะถ้าเกิดไม่สะอาดเนี่ยสะอาดหรือไม่สะอาดเนี่ยมันก็จะต้องมีแมลงวันมาตอมนะคะมีแมลงวันมาตอมแมลงวันเขาก็หมายถึงผู้ชายผู้ชายก็คือแมลงนะคะลูกสาวก็คือส้วมนะคะลูกชายก็ ผู้ชายก็คือแมลงวันพอแมลงวันปุ๊บเขาเป็นแมลงวันตัวผู้ตัวผู้นะคะเพราะว่าแมลงวันตัวนั้นก็เปรียบเหมือนผู้ชายไงผู้ชายก็คือแมลงวันตัวผู้พอแมลงวันตัวผู้ปุ๊บอันนี้มันเป็นสำนวนไทยสำนวนไทยก็จะต้องเกี่ยวกับสุนทรภู่นะคะ จะเกี่ยวกับสุนทรภู่แล้ววัน เขาก็หมายถึงว่าวันสุนทรภู่อันนี้มีลูกสาวเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้านเขาหมายถึงวันสุนทรภู่นะคะเนี่ยเขาหมายถึงวันสุนทรภู่ถ้าเป็นวันสุนทรภู่ก็คือวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปีนะคะวันสุนทรภู่และท่านสุนทรภู่เนี่ยเกิดวันที่ 26 มิถุนายน 2329 เห็นไหมคะบ้านเลขที่ดร.แต๋วก็มี 29 นะคะมีเลข 23 นะคะเห็นไหมคะบ้านเลขที่ดร.แต๋วก็คือ 2329 ก็เป็นวันสุนทรภู่เลยนะคะวันที่สุนทรภู่เกิดก็คือ 2329 นะคะแล้วเมื่อปี 2529 นะคะยูเนสโกก็ถวายเกียรติยกย่อง ประกาศยกย่องให้สุนทรภู่เนี่ยเป็นบุคคลสำคัญของโลกนะคะเพราะว่าท่านสุนทรภู่เนี่ยท่านเป็นกวีเอกของประเทศไทยเลยนะคะเป็นกวีเอกแบบเชคสเปียร์แห่งประเทศไทยเลยนะคะ แล้วเลขที่น่าสนใจก็คือเลข26นะคะเพราะว่าเป็นวันสุนทรภู่นะคะแล้วจะเกี่ยวแล้ววันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีเนี่ยจะเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติและวันภาษาไทยแห่งชาติเนี่ยก็จะต้องเกี่ยวกับบทกลอนต่างๆนะคะแล้ววันภาษาไทยแห่งชาติเนี่ยก็เริ่มต้นมาจากโน่นเลยนะคะเริ่มจากในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะที่พระองค์ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรนะคะที่เกี่ยวกับการใช้ มีปัญหาเรื่องการใช้ภาษาไทยพระองค์ได้บรรยายเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2505 นะคะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเลยทำให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติให้วันที่ 29 กรกฎาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินะคะเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติวันที่ 29 แล้วจะเกี่ยวกับเรื่องของพ่อขุนรามคำแหงนะคะที่พระองค์ประดิษฐ์อักษรไทย แล้วก็ในทำประดิษฐ์หลักศิลาจารึกนะคะเมื่อพ.ศ. 1826 นะคะ พ่อขุนรามคำแหงนะคะประดิษฐ์อักษรไทย ไว้ในหลักศิลาจารึก 1826 นะคะ แล้วก็เลยเลขที่น่าสนใจก็คือเลข 26 นะคะ เป็นเลขที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วข้างบนก็อยากจะสนใจเรื่องเลขต่างๆ ก็คือ 862 268 528 825 2825ประมาณนี้เลยนะคะ 5885 เป็นเลขที่น่าสนใจที่สุดสำหรับวันนี้เลยนะคะ ผิดถูกอย่างไรก็ไม่ทราบ แล้วจะรู้กันนะคะผิดถูกอย่างไรก็ไม่ทราบ แต่ดร.แต๋วก็สนใจเลขนี้ไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้าย ดร.แต๋วมายืนตรงสถานที่ที่เคยเป็นส้วมนะคะ ตรงนี้เป็นส้วมดร.แต๋วตรงนี้บ้านจะรกหน่อยนะคะ ตรงนี้เคยเป็นส้วมนะคะ พอเปิดประตูตรงนี้เข้ามาก็จะเป็นส้วม ตรงที่ยืนนี่คือเป็นสถานที่ที่เคยเป็นส้วมมาก่อนนะคะ แล้วก็พี่วินก็เดินเข้ามาแล้วดร.แต๋วก็ถามว่าใครมาทำอะไร แล้วได้ยินเสียงแม่ประทวนบอกข้างนอกนะคะ บอกว่าเขาจะมาทำส้วมแล้ว เห็นพี่วินอยู่แถวแถวขวามือนี่แถวแถวนี้เลยนะคะ ว่ากำลัง ทำแบบเอาอึย้ายนะคะ จากเขาเรียกเปลี่ยนสถานที่ <laughs> ของอึมาเขาเรียกว่าถ่ายส้วมมาไว้ตรงนี้นะคะ แบบทำเกลอะนะคะส้วมเกลอะตรงนี้คือสถานที่เดิมนะคะ ตอนนี้เป็นป่ากล้วยไปหมดแล้วนะคะ รถพี่สาวค่ะรถพี่สาว ได้เลขมากับตรงกับเลขพญานาคเลยนะคะ ที่บอกว่าได้ ขวดกระทิงแดงขวดคาราบาวแดงนะคะ ที่ไปหาพญานาคไปไหว้พญานาคมา ก็ได้เลข462มานะคะ462แล้วต้น ตรงนั้นเป็นส้วมเก่า จะพามาดูต้นโพนะคะ ต้นโพ26ใบนะคะ26ใบนับแล้วนับอีกนับแล้วนับอีกนะคะ ได้26ใบนะคะ งวดนี้ก็เลยจะเล่น26นะคะ ไม่เล่นเลขอื่นละเพราะว่าไม่รู้จะเล่นเลขอะไรเอาเลข26ต้นโพบ้านดร.แต๋วนะคะ สวยที่สุดเลยนะคะ26นะคะ26ใบแต่ ข้างล่างอ่ะเป็นใบโพนะคะ เป็นต้นโพแน่นอน เป็นต้นโพแน่นอน แต่ข้างบนมันเป็นใบแปลกๆนะคะ นับได้26ใบนะคะนับแล้วนับอีกนับแล้วนับอีกค่ะ